วันนี้ cooker ใหม่นะคะ ก็คือว่าซื้อซิงเกิลมานะคะซิงเกิลเดียวนะคะเพื่อน ซื้อมาไว้สำหรับทำแบบโดยเฉพาะโอเค แต่ว่าเราจะลองดูกันเนาะมันมีแบบว่าเหมือนไม่ค่อยเอ่อ
When we designed the Volkswagen I D three,
เหมือนมัน เหิบนิดๆเราจะดูกันโอเคว่าเป็นไง
we didn't want to change.
โอเคนะคะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆประเดิมเมนูแรกนะคะ ผัดปลาร้าโอ้โหการถ่ายทำนี่ทำการถ่ายทำคลิปยากมากเลยนะคะเพื่อนฉันทำตรงนี้เลยในลิในห้องนั่งเล่นเลยเนาะห้องดูทีวีเลย จะไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่เพื่อนเดี๋ยวฉันทำแบบนี้ เดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะยกเตาให้ดู นี่ค่ะเตาก็ประมาณนี้เนาะก็ร้อนอยู่นะ อันนี้เปิดเบอร์ห้าเลย คือว่าใช้ของนางก็ยากเนาะ I buy this one by myself เลย because why it's hard to use uh, uh, the her cooker okay so I use this one <laughs> uh-huh. Single one like this uh-huh. Should be okay. I feel bored to buy buy the electric pot or electric pan all the time so this one should be okay. นี่ค่ะเพื่อนนี่คือ อันนี้คือปลาร้าที่ทำเองนะคะปลาร้าปลานิลนี่แค่สี่สามสี่วันนะคะเพื่อนๆทำสูตรปลาร้าเอ่อสารคามหรือไงนี่แหละหรือสมุทรเออสารคามคิดว่านะ ก็ทำเองเป็นปลาร้าแล้วค่ะเนี่ยกิน ง่ายๆอะค่ะ มันก็โอเคนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือ แต่ว่ามันจะตัดอัตโนมัตินะแต่ว่ามันจะตัดอัตโนมัติเนาะฉันปวดท้องแล้วฉันกินปลาร้า